สวัสดีครับทุกท่าน ไทยอุดรมาแล้วเด้อ นี่ทีมช่างพ่อเพื่อนก็มาหมดแล้วเด้อ วันนี้มาเต็มเซต มาครบเกือบทุกคน นี่ พี่เบลพี่เหมา ก็มาแล้ววันนี้เมื่อวานเพิ่น ไปทำธุระมา นี่ตอนนี้พี่เหมาก็กำลังฉาบ นี่เห็นปะฉาบอยู่ห้องน้ำห้องน้ำฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงเด้อ ห้องน้ำชายพี่โซดาฉาบคนเดียวเมื่อวานนะจนแขนลอย <laughs> เพื่อนนะ ผู้ยืนผู้อยู่เพื่อน <laughs> นี่ตอนนี้ พ่อเพื่อน <coughs> กำลังทำสวนหย่อมให้เด้อนี่พร้อมกำแพง ก่ออิฐขึ้นมา แยก ให้มันเป็นสวนหย่อมบางนี่นี่สวนหย่อมที่พี่เพชรวางไว้นี่ปะ พ่อเพิ่นก็เอาอิฐมาก่อขึ้นให้เป็นสวนหย่อมให้เป็นแนว เพื่อเราจะจัด ความสวยงาม ของสวนหย่อมร้านเองตรงหน้าห้องน้ำร้านอีเป็ดเราเด้อนี่ ตอนนี้ก็นั่นแหละเร่ง เต็มที่งานห้องน้ำก็ ไปได้สวย ขอบอก แต่วันนี้พี่ๆทุกท่านมีข่าวดีเด้อ ที่โซดาของเราผ่าน 4,000 ชั่วโมง แล้วก็ 1,000 ผู้ติดตามขึ้นไป ตอนนี้ก็เปิดสร้างรายได้แล้ว
ครับ
พี่โซดามีความรู้สึกว่าจังไง
ฝากขอบคุณ อันซุ่มปลาเอิ่นทีมงานป่าท่องนะครับ ที่ซอยที่หยังให้
ครับ
ขอบคุณครับพี่นัทพี่เพชรด้วยกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้พี่โซดาก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเด้อ พี่เพชรก็ยินดีด้วย โอ้โห เราจะมียูทูบเบอร์เพิ่มอีกหนึ่งท่านแล้ว นี่มืออาชีพของเรานั่นเอง นี่ นี่ นี่เห็นไหมพ่อเพิ่งกำลังจัดสวนหย่อมให้ จัดเป็นมุมเป็นมุม เป็นส่วนไผ่ส่วนมัน ระหว่างห้องน้ำกับสวนหย่อม แยกออกจากกัน นี่เห็นไหม
เลี้ยงไปนี่ได้ก็แนมห้องหัวน้ำมันก็ไหลมา
นี่วางระบบให้เรียบร้อยเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมไว้ต้อนรับ ลูกค้าสำหรับที่เข้ามาใช้บริการร้านอีเป็ดของเราเด้อ นี่ วันนี้ก็น่าจะ ความคืบหน้าไปก็น่าจะแบบ เกือบ 100% เพราะว่า แท้งน้ำแท้งอะไรพี่เวทก็สั่งมาหมดแล้ว เหลือระบบท่อระบบนั่น ตอนนี้ก็โอเค วันนี้น่าจะ เห็น ความแตกต่างไปเยอะเลย หลายเติบมันนี้ เพราะว่า ทีมช่างมาครบเกือบทุกคน วันนี้ขนาดมา3 คนเมื่อวานกับไหว มันนี่มาหาคน6 คนแห้งสิไหวคักบัด นี่ เรามาสัมภาษณ์ พระเอกของเรา พี่เบล หมู่บ้านไปใส่มา
ครับ ติดธุระครับ
ฮะ
ไปธุระ
ไปธุระ เมื่อวานพี่เบลไปทำธุระมาพี่เหมาก็ไปทำธุระ เมื่อวานมา3 คนเมื่อวาน วันนี้มาครบเซตเลยเด้อ นี่ตอนนี้สวนหย่อมของเรานั่นเอง นี่จัดเป็นโซนไผโซนมัน นี่ถ้าเรามองจากมุมนี้จะ เป็นอะไรที่โอเคสวยมาก ถ้าต้นไม้ขึ้นเต็มเด้อรับรองห้องน้ำของเราจะร่มรื่นแล้วก็ เป็นอะไรที่ เขาบอกฟิน สุดๆ พิสดา
ครับผม
พอหลงมาม่าบ่มันเนี่ย
มาอยู่ครับ
ใส่เรา
นี่เลยครับ
เอาทีโอ้ยเห็นสาบปวดเหมือนวัน จนแขนลอยเบิด นี่วันนี้ก็มาครบเซตเด้อ เห็นบ้านี่
โอ้ขอบคุณอีกเทียนะครับ
ขอบ ครับขอบคุณพี่ๆปลาทองทุกท่านเด้อที่ช่วยดันช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้พี่สดาตอนนี้พี่สดาก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว นี่ที่เหลือก็เก็บเหรียญ หลังจากนั้นก็ ขอ Google AdSense เด้อถ้าผ่านแต่ตอนนี้พี่สดาผ่านแล้วแหละผ่านกดไป 4,000 ชั่วโมงกับอีก 1,000 ผู้ติดตามสามารถไลฟ์สดได้แล้วแล้วก็โอเคตอนนี้ก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว นี่ ตอนนี้ก็ยินดีกับพี่โซดาเด้อขอบคุณพี่ๆปลาทองทุกท่านแล้วก็พี่ๆทุกท่านที่ช่วยกันดูคลิปดูโฆษณาแต่ที่สำคัญต้องเข้าไปดูคลิปเด้อเพราะว่าตอนนี้เปิดสร้างรายได้ได้แล้วทีนี้ก็จะเป็นเหรียญแล้วทีนี้เก็บเหรียญ
ใช่
นี่โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย